สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะคะก็ ถือว่าเป็นอีกวันนะคะที่ดีเนาะ วันนี้ก็สำหรับน้องๆนะคะ หลังจากสอบเสร็จนะ ก็จะมีนะคะใบเกรดนะคะให้นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าพลอยจะได้เกรด4กี่ตัว เพราะว่า
ได้ที่สอง
<laughs> ฮะ ที่สองของห้อง ฮะ ที่สองของห้องปิดไปแน่มันนะโอ้
ตรงนี้
ไหน ที่สองของห้อง สอบได้ที่สอง โอ้
มานับเลขเกรดสี่กัน
นับเกรดสี่กัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ยครูเขียวเพิ่นว่าถ้าหนูได้เกรดสี่จะให้หนูตัวละ100โอ้ได้10ตัวโอ้ใบพันค่อยปิวแล้วที่นี่
เก่งได้4.0 วิชาอะไรได้3.5นะการงานเธอไม่เก่ง
โอ้
ไม่ส่งงาน
โอ้ย และจ่ายพันแล้วทีนี้10ตัวมันบอกเกรดเอจีนะ
เอาไปนับเอาไปนับ
นับแล้วก็นับล่ะไปโอ้ยนะอ่ะ ส่งเสริมส่งเสริมไม่เป็นไร โอ้ใบพันปิวก็โอเค ถือว่าให้กำลังใจนะคะเนาะ จะได้ตั้งใจเรียน
นี่หนูผ่านทุกอันเลย
หนูผ่านทุกอันมีตกไหม
ไม่มี
ไม่
เกือบหมดยกเว้นวิชาการงาน
โอ้การงานนะ
การงานนะมันได้เกรดสี่อยู่ผู้เดียวจากเพื่อนก็ไม่รู้คุณสง่าบอก
บอรู้บอการงานนะเขาเรียกว่าอะไรสปชนั่นบ่
หนูก็ไม่รู้แต่มันเป็นหน้าที่การงาน
บ่โอ
การ้งานอาชีพ
ย เดี๋ยวเราไปรอลุ้นเพื่อนๆกันโอ้ที่สองของห้องเฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อ
ปีก่อนหนูตอนหนูอยู่ป.3 หนูได้ที่ 3
นักเรียนกี่คนนะ
18
18คน ได้ที่สองของห้อง โอ้ยเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากโอ้ปีป.6 ให้ได้ที่หนึ่งนะ
หนูว่าได้ที่สองเหมือนเดิม
โอ้
เพราะอีกคนหนึ่งเขาที่เขาได้ที่หนึ่งเขาฉลาดมาก
เขาเก่งใช่ไหม
เป็นเด็กทุนด้วย
โอ้เขาเป็นเด็กทุนด้วย
ทุนในหลวงเลย
โอ
เพราะว่าเขาเรียนเก่งด้วยฉลาดด้วย
้ เก่งด้วยฉลาดด้วยโอ้ยพอก็อะละฉลาดลองเขาแล้วลูกได้ที่สองของห้องโอ้เด็ก 18 คน
แต่ ตอนที่หนูอยู่ป .3 หนูได้ที่3ป.4 ก็ได้ที่4ป .5 นึกว่าหนูจะได้ที่5แล้วได้ที่2เฉยเลย
เอา อ่ะโอเคอ่ะไป กลับบ้านกัน
แม่ถือ
เดี๋ยวแม่ให้ทิปโอ้โหรางวัลคนเก่ง <laughs> เดี๋ยวให้พ่อให้ไหมเนี่ย
<laughs>
สาม 600
ค่ะ
ไหน ดูสิ
มีอะไรมาอวดหันหน้าไปพี่ได้ไหมเฮ้ยไม่เห็นเดียวนี่ โอ้ ว่าไง
เราตา
หลายตา <laughs> อันนี้ใบเกรดของลูกนะเอามาอวดพ่อ
เราสอบได้ที่เท่านี้
อันที่สอง
ได้ที่เท่าไหร่ของห้อง
สอง
<laughs> ที่สองของห้องโอ้ยเก่งมากๆ <laughs> สงสัยต้องให้รางวัลแล้วพ่อ
ไหน
บอกว่าเท่าไหร่นะพ่อว่าได้เกรดอะไรนะ
พ่อบอกว่าเกรดหนึ่ง
<laughs> พ่อถามว่าเกรดสี่เก่งสุดแล้วเหรอลูกบอกพ่อถามไม่ใช่เกรดหนึ่งเหรอบอกว่า
พ่อบอกเกรดหนึ่งแล้วว่ามันมาก่อน
ก็งึ้งมันแล้ว
โอ้
งึ้ง
พ่อบอกว่าถ้า111นะว่าเรียนเก่งนะแต่ว่าตกแล้วพ่อเอ้ยเจ้าถ้าได้111ลูกเจ้าคิดตะลุยแล้วโอ้
ไหนรางวัล
เดี๋ยวพ่อแทนมีรางวัลให้กับคนเก่ง <laughs> ว่าละเท่าไหร่นะไม่สัญญากันว่า เกรดสี่ตัวละ100 <laughs> แล้วนับดูพอมันมีกี่ตัว
10 ตัว
พ่ออยู่บ่
นับ
<laughs> ทั้งหมดกี่วิชานะ
หนึ่ง 11
11วิชาโอ้โห ขาดไปเกรดสี่ตัวหนึ่งบ่โอ้ เกรดสี่ตัวละ100นะทุกคน
35เกรดวิชาที่ได้35จะมีแค่คนเดียวที่ได้เกรด4และไม่รู้ว่าใคร
อ้าวรับไว้
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน
<laughs> อันนี้รางวัลให้คนเก่งนะทุกคน
ต่อไปเรียนเก่ง
ได้ นักเรียนทั้งหมดในห้องกี่คนนะลูก
18 คน
18คน แล้วพอได้ที่สองโอ้โห ก็ถือว่าเก่งนะพ่อ ลูกเจ้าเอ้ยจงภูมิใจในลูกเจ้านะ
เดี๋ยวสิซื้อทองให้
<laughs> ฮะ
หลายปีพุ่นเนาะ
เอา
ได้คิดว่าปีนี้
โอ้พ่อให้โตก่อนพ่อบอกว่าให้โตก่อนเดี๋ยวถ้าสอบได้ที่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวซื้อทองให้โอ้ย
ไม่ขอก่อน
<laughs> ตาเถนนะทุกคน นะคะก็อย่าลืมนะทุกคนนี่นะคะ มะขามสามรสนะคะของเรานะคะนี่ ก็
นี่นะคะ หนูก็ต้องขอบคุณป้าป้าแม่แม่ทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนน้องพลอยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นไอ FC ท่ หนึ่งนะคะ ซื้อไปลองชิมแล้วหนึ่งกระปุกติดใจก็เลยสั่งเพิ่มอีก2กระปุกค่ะ
<laughs> แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่สนับสนุนนะให้น้องพลอยนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปิดเทอมแล้วเนาะถ้าเปิดเทอมนี่ก็จะทำเป็นถุงไปขายที่โรงเรียนเนาะก็เป็น
ใช่ค่ะถุง5 บาท
ถุงละ5 บาทนะคะทุกคน
5 บาทไปที่เถอะ10 บาทแม่
เอ้าก็ไอ้ถุงน้อยๆไง
อันนี้นะคะก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะเนาะกระปุกนี้นะคะ 100 นะคะ
ซ้ำนี้ก็ 10 บาท 10บาทเลย
100 บาทเนาะก็150นะคะ พร้อมส่งนะทุกคนแต่ถ้า2กระปุกก็อยู่ที่
5 บาทผัดเปลือยทอน 10 บาทถุงละ10 บาท10 บาทเลย
270นะพร้อมส่งเนาะก็บวกเพิ่มอีก20 บาท โอเคนะคะ ถ้ากระปุกเดียว150พร้อมส่งนะคะ ก็ สนใจนะคะ ก็สามารถนะ add ไลน์เข้ามาได้เลย
0638523217 นะคะ อีกครั้งค่ะ 0638523217 ค่ะ
โอเคค่ะนะคะ
ไอดีไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ชิมแล้วจะติดใจนะคะ อร่อยเนาะ FC ท่านนี้เพิ่นก็ ก็เห็นนะคะเนาะเห็นในคลิปนะคะ เพิ่นก็ สั่งทดลองนะคะ ไปชิมเนาะเพิ่นว่าโอ้อร่อยนะ แต่ให้เอารสนี้เลยนะวาซานนะคะ แต่ก็ คิดว่าก็น่าจะเป๊ะๆนะคะทุกคนเนาะเพราะว่า เรา ทำแต่ เราจะทำทีละกระปุกนะคะ เพราะว่าเราจะไม่คลุกเยอะ เพราะว่าถ้าคลุกเยอะเนี่ย
มันจะไม่ค่อยเข้าเนื้อเข้าหนัง
ใช่ มันก็จะไม่รสชาติจะไม่กลมกล่อมคือจะรสชาติจะไม่ทั่วถึงนะคะเนาะถ้าเราคลุกเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นมะขามสามรสนะคือจะมีเผ็ดนิดนึงนะคะ แล้วก็เค็มนิดนึง แล้วก็
มีความ
มีน้ำตาลนะคะเนาะก็เขาเรียกว่าอะไร เผ็ดแล้วก็ เค็มหวานนะทุกคน แต่ไม่จัดนะทุกคน แต่ไม่รสจัดเนาะก็รสพอดีชิมนะคะ พอดีกินนะคะพอดี
ทานแบบพอดีทาน
พกพานะคะ ไป กับรถนะคะ เราเดินทางไปหรือว่าเราทำงานนะคะ ก็นั่งทำงานก็สามารถนะคะ ถ้าโอ้ย ยังไง บางคนก็เบื่อเบื่อเซ็งๆก็ทานได้นะคะ ก็แก้เซ็งนะคะทุกคนบางคนก็ง่วงเหงาหานอนก็เผื่อกาแฟเอาไม่อยู่นะคะ
ตอนนี้ได้เลย
ก็ อันนี้นะคะ นั่งทำงานไปด้วยนะคะ ก็เคี้ยวไปด้วยนะคะ
ตึงเลย
ก็เป็นการเพลินในการทำงานนะคะ แล้วก็
รับรองว่าถ้าชิมไปชิมมาหมดกระปุกแน่นอน ว่าเพลิน
คุณยายท่านหนึ่งเพื่อนโทรมาบอกเพื่อนว่าไง แค่ชิมนะเนี่ยหมดไปครึ่งกระปุกวะสั้น
แค่ชิมไปเรื่อย
<laughs> แล้วถ้าให้กินจริงๆนะมันจะขนาดไหนแกก็ ช่วยสนับสนุนไปนะคะท่านนี้ก็5กระปุกนะคะ คนเดียวเลยนะคะ ทุกคนเนาะก็ต้องขอบคุณท่าน
เพราะว่าเขา คุณป้าเขาบอกว่าจะเอาไปฝากเพื่อนๆด้วย
ใช่นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะคะ ก็ขอให้ อยู่ดีมีแฮงนะคะ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะสำหรับที่นี้ประมาณนี้นะคะ ให้รางวัลกับคนเก่งนะทุกคนเนาะเทอมหน้าป.6 ลุ้นกันว่าจะได้ที่1ไหมนะคะทุกคนโอ้ย รับปากไปแล้วนะคะ เกรด4ตัวละ100นะทุกคน โอ้โห เอาไปสัก10ตัวเลย เหลือตัวเดียวนะทุกคน โอ้โห ทั้งหมดมี11วิชาก็
แม่รู้ไหม พี่เว้นน่ะได้ตั้ง11ตัว
โอ้โห พี่เบ้นเก่งมากเลยเนาะ โอเคนะ ก็นะคะ ขอบคุณนะคะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ